เออ ยังจะกินนมให้หมอฮะเดี๋ยวก่อนแม่อาบน้ำอยู่ เออแม่เข้าห้องน้ำอยู่แม่อาบน้ำไม่ได้เจ้า แม่ล้างหน้าอยู่ครับ ไปรับก็รับแทนลูกไป รับละ รับม่วงเหีย รับม่วงเหียเลย หูละว่าหิวนมถ้าจะอี้นะอ้าปากหลอกลิ้นนี่นะ เดี๋ยวก่อนเนาะ โอ้เคยรับตัวยังมารับนะ ฮะ รับก็รับกระโดดนอนก็ป่อนี่ก็ได้แล้ว มาให้ จะหิวนมอ่ะแม่เช็ดแล้วเดี๋ยวก่อนเนาะ ถ้ามาให้ก็มาให้กินว่ะเออบายบายกะมีการบายบายกล้องตัว ฮะ เมื่อกี้ก็ได้ยินเขาสวดมนต์ไหว้ว่ะไหว้พระว่ะใครรับก็รับกับตัว คอตัวมันจะแข็งเตี้ย เปิ้นซัวก็บ่ได้ อย่างปิ้นอย่างอายกะ ขี้อายเหมือนแม่บ่ ดิ้นดึกดึก อย่างเต้นกะ ชอบแปลงตาเลือกกันนะลูกป่อสะดุ้งหลายเตี่ยเลยนะสลิดนักหมาน้อยนี่ มันเกิดปีจอเป็นหมาน้อย นะ เป็นหมาน้อย ครับเดี๋ยวก่อนแม่มาแล้วแต่ลูก แม่มาแล้วแต่ <laughs> สองหาวแล้วแม่อยาให้สามหาวนะแม่อีกอะ เออรับเลยรับไปเลย สองหาวรับเลยอะ <laughs> รับก็รับเหมือนแต่เนี่ยตัวเนี่ย ไอ้ตาเมยมารับชุดคืนนี่มารับเมื่อวันนี่เฮา ฮะ ฮะ เป็นแมงมาอย่างมารับเมื่อคืนนี่ฮะ บายบายกันเอาเดี๋ยวจะพาไปกินนมละ ครับครับ บายบายกันลูก บายบายก่อนเนี่ย ฟังกำหูเรื่องเจ้าเนาะ รับก็มารับ รับก็รับมาแต่ฮะ
เดี๋ยวนะ
มันต้องใช่จ้ะ แค่นี้นะครับ แค่นี้นะครับ
หลัง
แล้วลูกกินนมไหม บายบายครับ น้องก้าวมาหาแค่นี้มาทักทายเฉยๆเอาบายบายกะเอากะยกมือกับยกของแต่นี่ เออบาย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  เออบายบายจุ๊บจุ๊บเออ ปากจูวะทำปากจูไหมเนาะ ทำปากจูไหม มาจูวะ เออมาจูก็มาจูวะเออบายบายเนี่ย ช่วงเฮอลูกครับ พอแล้วเนาะ แค่นี้นะครับ ครับครับครับเดี๋ยวไปกินนม นี่นะครับเอาลูกไปกินนมก่อนนะ เดี๋ยวมันจะงอแง